อัปเดตใหม่นะครับ เดี๋ยวเอาผ้าออก <coughs> ตัวนี้เป็น มอเตอร์3แรงนะครับ3แรง3นิ้วนะครับ ตัวนี้ 3,000 รอบนะครับสำหรับแต้งใหม่ ครับตัวนี้ครับ3นิ้วเราจะให้ดูขนาด2นิ้วข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเอาของใหม่มาทำเลยนะครับ2นิ้ว2แรงนะครับ ก็มีกล้องและมอเตอร์ control นะครับ เราจะให้ดูรอบของมอเตอร์จากเดิมๆของมันเนี่ย3,000 รอบเราจะอัดให้ถึง 4,500 นะครับเผื่อไว้นะครับ เราปอนไฟเข้าไป72โวลต์นะครับ อันนี้เปิดเครื่องอยู่นะครับไฟกระพริบ น้ำมันกระจายนะครับขออนุญาตปิดก่อนอย่างนั้นมันจะเปียก 4,500นะครับ ไฟนี่ก็เท่าเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับ ก็ยังไงก็สอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับระบบประหยัดไฟโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำทุกขนาดนะครับ ขอบคุณครับ